เขามีลูกเล่นแล้วมีเทคโนโลยีที่ไม่เหมือนใครพี่เขาฉีกกฎนี้ออกไปเลยพี่ โดยการที่เขาไม่ได้ใช้วาล์วแล้ววาล์วคุมโดยกล่องอิเล็กทรอนิกส์
พอจัดไป ผมขอไฮไลท์อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า
คนคนนี้
Light Speed Transmission
มันแบบ <laughs> มันนี่คือยิ่งกว่าทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีต100
Mind blowing
ปีอีกนะพี่
เป็นค่ายแรกที่ราคาแบบพ้น 2-3 ล้านเหรียญแบบที่ไม่เกรงใจใคร
เป็นเจ้าแรก ๆ ที่ใช้คำว่า hypercar ด้วยซ้ำถูกไหมฮะ
เออจริงผมเปรียบเทียบได้ง่ายนะว่ามันยากแค่ไหนที่ทำสิ่งนี้ครับ
แล้ว
มอเตอร์ 4 ตัวเครื่องยนต์
ใช่ครับผม
3 สูบ 1 อัน ระบบ controller ต่างๆ
ใช่ครับ
ที่ต้องมีเพื่อให้Gemera นี้บวกกับ 4 ที่นั่ง
สี่ที่นั่งด้วย มี
มันเอา
ที่ใส่กระเป๋าสองที่ด้วย full size luggage bag
เครื่องไปซ่อนไว้ไหน อ่ะ คราวนี้มาต่ออีกคนหนึ่งครับ คือคุณ Christian von Koenigsegg
ครับผม
หลายๆ คนอาจจะงงใครวะ
ใครวะงง
เขาเป็นใครครับ
จริง ๆ แล้วเขาเป็นชาวเยอรมนีครับพี่ที่เป็น former เป็น CEO ของ Swedish ครอบครัวเขาเป็นชาวเยอรมนีนะพี่รู้ไหม
อ้าวเหรอ ผมไม่รู้
ใช่ผมก็งงเหมือนกันผมว่าทำไมมันถึงเป็นชาวเยอรมนี
เฮ้ยตอนแรกผมนึกว่าเป็นคนสวีเดนทั้งใจเลย
ใช่ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นสวีเดนแบบว่าแบบจริง ๆ คือเพราะไม่ใช่คือเขาเกิดในสวีเดนพี่แต่ครอบครัวเขาอะมาจากเยอรมนี คือเอาง่ายๆว่าเขาเป็นครอบครัวเยอรมนีที่ย้ายไปอยู่สวีเดน แล้วก็ศึกษา engineering ที่สวีเดนเลย
อืม
ครับผมมันเป็นจุดเริ่มต้นเลยว่ามันพิเศษขนาดไหน
โอเค ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน CEO ที่เป็น founder ของบริษัทรถยนต์ที่อายุน้อยที่สุด
มาแรงที่สุดด้วย
ใช่ และเพิ่งก่อตั้งได้แค่ราวๆ 30 ปี ซึ่งสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์ถือว่าโคตร
เร็วที่สุดเลย
โคตรเด็ก
เด็กมาก ๆ ครับผม เพราะว่า
ใช่
อย่างเฮนรี่ฟอร์ดเงี้ยอย่างประวัติของรถ Mercedes เงี้ยพี่มันเป็นร้อยแบบเป็นร้อยปีอะเราแบบไม่ generation แล้วอะมันเกินไปแล้วอะ
ใช่ ถูกต้องทำไมคนคนนี้ถึงเป็นหนึ่งใน
ครับ
CEO ที่ดีที่สุดในอุตสาหกรรมรถยนต์ครับ
คือพี่ Koenigsegg เนี่ยเขามีลูกเล่นแล้วมีเทคโนโลยีที่ไม่เหมือนใครพี่หลาย ๆ อย่างในการออกแบบเขาเป็นผู้ริเริ่มแล้วเจ้าแรก ๆ ในการใช้carbon fiber monocoque ในรถ production car เลยด้วยซ้ำ
นี่คือการปฏิวัติโครงสร้าง
ใช่ครับผม
ของรถยนต์เลยนะ
แม้กระทั่งเครื่องยนต์นะครับก็ยังมีการยกระบบใหม่ที่เคยมีในเครื่องยนต์สันดาปตั้งแต่ยุคแรกเริ่มมาเป็นเทคโนโลยีใหม่ของเขาเองเลย ที่เรียกกันว่า free valve ที่อยู่บนฝาสูบของเครื่องยนต์รถยนต์ Koenigsegg
ในรถ Production Car ยังไม่เคยมีตัวไหนที่เป็น Free Valve Engine มาก่อนเลย
มาก่อนบนโลกนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่สุดเลย
ซึ่งมันทำให้ พลังของเทคโนโลยีเครื่องสันดาปนี้ไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับผมก็คือถ้าเกิดเป็นเครื่องยนต์สันดาปทั่วไปเนี่ยเราจะมีเขาเรียกอย่างหนึ่งว่า timing เนาะพี่ เราจะต้องทำให้การเปิดปิดของวาล์วเนี่ยมัน match กันกับรอบของเครื่องหรือ revolution ของเครื่อง ซึ่งมันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าขาด timing belt สายพาน timing
สายพาน
ทุกคนอาจจะเคยเห็นอาจจะเป็นโซ่ราวลิ้นหรืออาจจะเป็นสายพานหน้าเครื่องนะฮะ
ครับ
มันหมุนจากข้อเหวี่ยงด้านล่างทำให้มัน match กับการเปิดปิดของวาล์วด้านบน ซึ่งคุณ Christian von Koenigsegg เนี่ยเขาฉีกกฎนี้ออกไปเลยพี่ โดยการที่เขาไม่ได้ใช้วาล์วแล้ว มันเลยเป็นชื่อ free valve
Free valve
ใช่ครับผม วาล์วที่เคยดั้งเดิมแล้วเนี่ยทำงานโดยการที่มี camshaft เตะด้านบน กดวาล์วลงไปให้มีอากาศเข้าอากาศออก ตัว free valve เนี่ยจะทำงานโดยการใช้solenoid ประสิทธิภาพสูงมาก ๆ เปิดปิดวาล์วนั้นด้วยตัวมันเองเลย
คือจากเดิมที่วาล์วเนี่ยถูกทำงานโดย ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวช่วยดัน
ใช้คำว่าวาล์วทำงานตาม revolution ของเครื่อง
แต่ตัวหลักที่ใช้ในการคุมวาล์วคือเครื่องแต่ตอนนี้คือ
ใช่ครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
วาล์วฉันแข็งแรงพอจัดไป
วาล์วคุมโดยกล่องอิเล็กทรอนิกส์ ใช่ครับผมวาล์วจะสั่งตามคือ revolution ของเครื่องเนี่ยจะแปรผันไปตาม revolution ที่ไม่เกี่ยวกับวาล์วแล้วก่อนหน้านี้ข้อจำกัดของมันก็คือวาล์วในการเปิดปิดเครื่องคุณหมุนรอบเท่าไหร่ camshaft คุณองศาเท่าไหร่การยกของวาล์วมากแค่ไหนตอนนี้ทุกอย่างนี้ออกไปหมดเลยเขาควบคุมโดยอิเล็กทรอนิกส์
เอาข้อจำกัดในการทำเครื่องยนต์ให้มีประสิทธิภาพสูงออกไปเยอะมาก
เยอะมากเลยครับพี่
จนทำให้เขาทำเครื่องยนต์3สูบได้เกือบจะพันแรงม้าบ้าบอ
เป็นรถฟอร์มูล่าวันดีๆนี่เองพี่ที่เขาสร้างขึ้นมา
แค่นี้ก็เด็ดแล้วนะครับ
นี่ยังไม่รวมถึงการวาง layout ของตัวรถให้สามารถนั่งได้4คนพี่เห็นตัวล่าสุดไหมสามารถนั่งได้ 4คน
รถซุปเปอร์คาร์ที่เป็นซุปเปอร์คาร์จริงๆนะ
รถ กี่พันแรงม้าพันกว่าแรงม้าที่นั่งได้4คนแล้ว legroom แบบหงายหลังเอนหลังเป็นการออกแบบที่โหสุดโต่งจริงๆคนคนนี้
ผมขอไฮไลท์อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Light Speed Transmission
อ๋อ Light Speed Transmission ครับ ผม
Light Speed Transmission คือผมไม่รู้จะเรียกว่าเกียร์อะไรอ่ะมันเป็นเกียร์ออโต้ที่ผสมเกียร์ธรรมดาอยู่ในลูกเดียวกันอยากทำงานเป็นแบบไหนก็เป็นคือหลายๆคนอาจจะมองว่าอ้าวมันต่างอะไรกับพวก
ใช่ ใช่
SMG Dual Clutch
DSG อะไรแบบนี้ใช่ไหม
พวกนี้ใช่ปะพวกนั้นคือมันเป็นพื้นฐานเอียงไปทางใดด้านหนึ่งคือพวก
ครับผม ใช่
SMG หรือว่าพวกเกียร์ประเภทคลัตช์เดี่ยว
Pattern คัดเดี่ยว
พวกนี้จะเป็นการเหมือนเอา
ทั่วไป
structure เกียร์ธรรมดามาใส่ระบบคุม
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นเกียร์ธรรมดาปัญหาการกระตุกหรือนู่นนี่นั่น
ใช่ ก็ยังไม่หายไป
ก็ยังเป็นแบบเกียร์ธรรมดา
ครับผม
Dual Clutch ก็มีความซับซ้อนแล้วก็ยังทำงานแบบ
น้ำหนักเยอะ
Dual Clutch ใช่น้ำหนักเยอะแล้วก็ราคาแพง
ใช่ ใช่ครับ
แต่อันนี้ก็คืออ๋อในเมื่อใส่ในซูเปอร์คาร์ราคาไม่แคร์แล้วทำยังไงให้มันขับได้เหมือนเกียร์ออโต้
โดยที่
มีคลัตช์ด้วย
มีคลัตช์ด้วยและสามารถกลับมาขับ manual ได้ด้วย
จะไม่ใช้คลัตช์ก็ได้ด้วย
ก็ได้ด้วยมันแบบ <laughs> มันนี่คือยิ่งกว่าทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีต100
Mind blowing
ปีนะพี่รู้ไหม
คือผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะว่าเฮียทำได้ยังไงแล้วประเด็นคือห้องเกียร์เล็กด้วยนะ
ใช่พี่คือจริงๆระบบนี้ยังเป็นความลับอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะเพราะว่าพี่เขามาถึงเขาเปิดตัวเลยแล้วเขาใส่ให้ดูเลยว่าเนี่ยทางเนี้ยไปทางซ้ายเนี่ย drive N R แต่พอคุณพลิกมาทางขวาคุณได้ H pattern คุณมี clutch คุณแบบว่า sequential มาเลย
ไม่ต้องเลือก
ไม่ต้องเลือกครับมีทั้งคู่
คันเดียวมีทั้งคู่
ใช่นี่เด็ดมากอันนี้เด็ด
สุดจัด ประหลัดบอก
เด็ดพอกับ free valve เลย
จุดหลักของ Koenigsegg เนี่ยคือการพัฒนาเทคโนโลยีที่ revolution หรือเปลี่ยนแปลงโลกอุตสาหกรรมโลกรถยนต์ไปเลยอ่ะ
ใช่ครับ
คือมันถือว่าเป็น breakthrough technology ไปเลย
breakthrough จริงๆพี่
โดยที่ไม่เจ๋ง
แล้วมันคือด้วยความที่มันใช้ได้ไงพี่มันใช้ได้จริงแล้วมันแบบไม่ได้เป็นการโฆษณาโม้
นี่สำคัญนะ ไม่ใช่แค่นั้น
ครับ
หลายๆค่ายที่พยายามจะทำ breakthrough technology แล้วเจ๊งไปเช่น NSU ที่พยายามจะทำเทคโนโลยีเครื่องโรตารี่ก็ไม่รอด
ไม่รอดครับผม
หลายๆคนที่พยายามทำอะไรแบบนี้เจ๊งเพราะไอ้โปรเจกต์ประเภทนี้เลย
ครับผม
แต่เหตุผลที่ทำให้ค่ายรถยนต์เล็กๆแบบนี้ซึ่งไม่ควรจะทำเทคโนโลยีหนักขนาดนี้ได้อะที่ต้องใช้ R&D สูงขนาดนี้ได้
มัน
เพราะเขาเปลี่ยนโครงสร้างการขายด้วย
ครับผม
ต้องบอกว่าโครงสร้างการขายของ Koenigsegg เนี่ยถือว่ากลายเป็นแม่แบบแม่พิมพ์ให้กับค่ายอื่นเลยนะจากเดิมค่ายอื่นอ่ะเขาจะประมาณมาก่อนอ๋อลูกค้าน่าจะซื้อประมาณสัก
ครับ
1,000-2,000 คันมั้ง
อ่า
แล้วก็ราคาประมาณนี้มั้งแล้วก็ขายใช่ปะ
กลายเป็น made to order ซะเลย
นั่นคือค่ายอื่นตอนเนี้ยก็บอกว่าฉันมีอยู่ฉันคิดว่าฉัน ทำสัก500คันคงคุ้มอ่ะ
พอแล้ว
มา
<laughs> เอาแค่นี้
จองแล้วกัน
มาจองแล้วกันนะ
มีลูกค้าก่อนทำรถเลย
มีแน่นอนก่อนรถจะผลิตใน line production ด้วย
Koenigsegg คือค่ายแรกที่ทำอะไรแบบนี้ ไม่ใช่แรกสุดหรอกแต่เขาทำแบบนี้
ครับ
แล้วก็มีการเหมือนขายคอนเซปต์ของตัวรถพร้อมกับราคาที่สูงขึ้นแบบอาจจะสูงซูเปอร์คาร์รุ่นอื่นๆ
ครับ
แบบละ2เท่าตัว 3 เท่าตัว
แล้ว เขาไม่ได้ขายสิ่งที่มันมีอยู่แล้วพี่เข้าใจไหมสมมุติว่าพี่เดินไปซื้อ Lambo พี่ตอนนี้มีอะไรบ้างครับ เครื่องยนต์เทอร์โบแรงม้าเท่านี้ วิ่งได้เท่านี้ top speed เท่านี้ แต่พอพี่มาดู Koenigsegg ไฟเบอร์ carbon fiber reinforcement chassis door hinge ตัวเปิดประตูที่แบบว่า
แบบพิเศษกว่าคนอื่น
พิเศษของเขา free valve เกียร์ power train
นี่ไงแต่ทั้งหมดก็คือมาจากความฉลาดในการหาเงินของ Koenigsegg ก็คืออยากได้เด็ดกว่าใช่ไหมแพงหน่อยนะ
ใช่พี่
เป็นค่ายแรกที่ราคาแบบพ้น
ใช่
2-3 ล้านเหรียญแบบที่ไม่เกรงใจใคร
เป็นเจ้าแรก ๆ ที่ใช้คำว่า hypercar ด้วยซ้ำถูกไหมฮะอย่าลืมคำนี้ไป Beyond Supercar Exotic Car คือ
เออจริงเออจริง ถ้าไม่นับ
hypercar
ใช่ ถ้าไม่นับพวก Bugatti Veyron Chiron เนาะ
ใช่ครับ ถ้าไม่นับจริงๆพี่เจ้าแรก ๆ เลยที่เป็น hypercar
เป็นคน ที่สามารถบริหารการพัฒนาเทคโนโลยีที่มีต้นทุนสูง ไปพร้อมกับการเป็นค่ายเล็ก และยังสามารถสร้างผลกำไรได้อยู่มา
ขายได้ มันไม่มีอะไรลงตัวไปกว่านี้แล้วพี่นึกสภาพคุณมาเป็นแบบหน้าใหม่ในวงการรถยนต์นะอยู่ๆคุณทำแบบยัดเข้าไปเลยอ่ะ
30 ปี ผมเปรียบเทียบได้ง่ายนะว่ามันยากแค่ไหนที่ทำสิ่งนี้ครับ เอาง่ายๆก็คือ
ครับ
Bugatti ยังถอดใจ Volkswagen ยังถอดใจจาก Bugatti แล้วไปรวมกับบริษัทรถจากบริษัท Rimac
อ๋อ Rimac Automotive
Rimac เนี่ยครับเลยเราต้องส่งต่อตำนาน
Rimac
Bugatti ไปให้จริงๆ เจ้าของ Rimac อายุน้อยกว่าผมอีกนะ เด็ดจริงอีกคนเป็นอีกคนหนึ่งที่ควรจะพูดถึงนะ
แต่ อันนี้เราอาจจะข้ามไปพรุ่งนี้แต่ผมชอบความที่เขาเอามาถอยหลัง
บอกว่าฉันไม่อาจจะไม่ได้เร็วสุดตอนเดินหน้าแต่เร็วสุดตอนถอยหลัง
<laughs> อันนี้ อาจจะไม่ได้เร็วตอนเดินนะ แต่ถอยหลังเร็วที่สุดในโลกผมงงเลยออกมาแบบสร้างกิมมิคได้จริงๆนี่
ถูกต้องก็อันนี้ก็อาจจะเป็นอีก
สนุกสนุกมาก
story ของอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะ แต่เนี่ยคือความยากของการบริหารงานเทคโนโลยีชั้นสูง
ใช่ครับ ครับผม
ที่จะต้องขายได้กำไรด้วย แต่ว่า Koenigsegg ทำได้ทั้งที่เป็นบริษัทเล็กๆน้อยๆอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ใช่
ไม่ได้อยู่เมืองหลวงด้วยนะ
เหมือนเป็นสตาร์ทอัพของวงการ
แห่ง
hypercar เลยด้วยซ้ำเนอะ
แล้วอยู่สวีเดนประเด็นที่อะไรก็แพงที่สุด
แล้วอยู่สวีเดน ทรัพยากรนี่มูลค่าแบบมหาศาลอยู่แล้ว
ใช่ครับ และที่ไม่ธรรมดาไปมากกว่านั้นคือ นอกจากเทคโนโลยีก้าวล้ำในโลกสันดาปแล้วอ่ะเขายังไม่ตกยุคในโลกของการ transition เข้าสู่
ไฟฟ้าด้วย
EV ด้วย
ใช่เพราะว่ามอเตอร์ล่าสุดของเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
จำไม่ได้
อันนี้ไฮไลท์พี่นี่ชื่อ Dark Matter
ใช่ Dark Matter
Dark Matter Electric Motor
มอเตอร์อันเล็กๆ ที่ขนาดประมาณล้อรถ1 ล้อ
พลังสูง พลังงานสูงจัด
ย้ำนะครับ ขนาดประมาณล้อแม็ก1ล้อ
แค่นี้ 16 17ด้วยไม่ใช่ล้อใหญ่ด้วย
ใช่ ให้แรงม้า 800 แรงม้า แรงบิด 1,250 นิวตันเมตรต่อมอเตอร์
ใช่ครับ ต่อหนึ่งมอเตอร์พี่ อย่าลืมว่ารถตัวใหม่ Gemera ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยที่บอกว่ามีสี่ที่นั่งเนี่ยยัดมอเตอร์เนี่ยไปถึง3ลูก ถมเครื่องยนต์ที่พี่พูดถึงอีก รวมพลังกันออกมาได้ 2,300 แรงม้าพี่
บ้าบอไหน Gemera ซึ่งมันคือรถ
มัน ใช่
4 ที่นั่งที่ผมพูดถึงนี่แหละครับ
สี่ที่นั่งสองประตู
ความขิงก็คือเป็นอะไร ขายพร้อมกระเป๋า
มีกระเป๋าหลังรถสองใบ
ให้ไปเที่ยวกันได้
ใช่ครับผม
4 คน
แต่พี่เชื่อไหมเนี่ย ออกแบบมาขนาดเนี้ย ผู้ใหญ่อดัลเลย โตเต็มวัยเลยเข้าไปอยู่ในฝากระโปรงได้
โอ้โอ้โอ้ตู
ขนาดนั้นนะพี่ full size
ผมไม่ เข้าใจอ่ะ
luggage สองใบ สามารถใส่เข้าไปได้
อันนี้ขอถามความรู้ด้านวิศวกรรมหน่อย
ครับ
ผมจะสงสัยแล้วล่ะว่านอกจากที่ผมจะเชิดชูบูชา Honda ว่าเป็นผู้ที่จัดการ packaging ของรถได้ดีอ่ะไอเนี้ย
เจออันนี้เข้าไป
ทำยังไงอ่ะ
นี่คือพระเจ้าท่านลงมาจุติแล้ว
มอเตอร์ 4 ตัวเครื่องยนต์
ใช่ครับผม
3 สูบ 1 อัน ระบบ controller ต่างๆ
ใช่ครับ
ที่ต้องมีเพื่อให้ Gemera นี้บวกกับ 4 ที่นั่ง
สี่ที่นั่งด้วย มี
มันเอา
ที่ใส่กระเป๋าสองที่ด้วย full size luggage bag
เครื่องไปซ่อนไว้ไหน
นั่นน่ะสิพี่ต้องไปรื้อดูเพราะตอนนี้เขายังเป็นความลับอยู่เขายังไม่เคยเผยบูปรินต์มันออกมาว่าจริงๆแล้วมันวางอะไรยังไง
แล้วต่อให้มีรถจริงก็คงสัมผัสยากมาก เพราะว่าเข้าใจว่าประเทศไทยน่าจะมีผู้ซื้อแค่2คันมั้งถ้าจำไม่ผิด
เรามีด้วยเหรอพี่ในไทย
มีครับ Gemera เนี่ยเอาที่ประกาศตัวมาก็จะมีแน่นอนพี่คิมพรประภา
โว อ๋อ มีแล้วหนึ่งท่าน
ใช่ แต่นอกนั้นเนี่ยไม่รู้แล้วว่าคนซื้อเป็นใคร
ครับผม อีกหนึ่งคันไม่ทราบว่าอยู่ที่ใครเนาะฮะ
นะครับ มันคือซื้อสะสมแล้วรถพวกนี้นะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งอีก CEO ท่านหนึ่งที่ผมคิดว่าคนไทยไม่ค่อยรู้จักแต่
สุดยอดครับผม ระดับโลกครับพี่
โอเค วันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่
ตัดกลับมา
<laughs> กันง่ายๆเลยนะ ถ้าคุณไม่มีตังค์ซื้อ Koenigsegg อยากจะซื้อ Suzuki ให้มาที่ D4
D4 ครับ Suzuki Car City
Car City ครับผม
พูดผิด
เอาอีกทีเอาอีกทีให้แก้ตัว
เอาใหม่ ถ้าคุณยิ่งต่อยอด
โอ้ยคนดูหนีหมดแล้วป่านนี้
คนดูหนีแล้วได้แล้วเอาใหม่
นะครับงั้นเอามานี้อย่าลืมมาที่ D4 Car City นะครับผมขอบคุณมากนะครั
ครับผม ขอบคุณมากครับ
บ